ถวายงานบุญประเพณีประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมายข้างหน้านั้นคืออันดับหนึ่ง ขอให้ขึ้นสูงสูง ขอให้ลงซาซา ทำคะแนนได้เยอะๆเยอะๆทำมันเข้าไป ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน ขออนุญาตนะครับ บังไฟพร้อมคนพร้อม ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำยุนจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
สองหนึ่งไป
สามเทพครับ
ดาวลูกปรับไปลูกไปลูกการเดินทาง เนียนมากๆ สุดยอดในการเดินทาง เสียดอกลาครับโอ้ยยี่สิบเอ็ดปีนะครับยังไม่ก้มนะครับ ขึ้นสูง อ่ะเบิ่งกันไป หนึ่งในอื่นใคร อ่าตอนนี้สี่ร้อยน้ำอยู่นะครับ ว่ามาแหลมครับไปบัน เออมันรอเวลา เบิ่งกัน บินได้สูงมาก